สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมอยากจะขอนำเสนอตัวเจ้าตู้พ่นทรายนะฮะตรงนี้เราผลิตขึ้นมาใหม่แล้วเป็นตู้สแตนเลสนะครับด้วยความสวยงามความโค้งของขานะครับแล้วก็ตัวขนาดปั๊มน้ำเนี่ยผมให้2ตัวเลยนะครับแล้วตัวด้วยกระจกที่ใหญ่มากๆเลยนะครับส่วนขนาดตัวห้องเครื่องของมันเนี่ยนะฮะภายในตู้เนี่ยอยู่ที่77เซนคูณ59เซนคูณ53เซนนะครับส่วนขนาดตัวตู้ตัวนี้นะครับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ขนาดประมาณเมตรหนึ่งสูงอยู่ที่ประมาณเมตร60เซนนี่เราก็มาดูภายในตู้ของตัวมันนะฮะนี่นะครับ มาพร้อมถุงมือนะครับ1คู่แน่นอนแล้วก็มีตัว ล้างชิ้นงานให้เรามีไฟส่องสว่างให้นะครับมีตัวล้างกระจกให้นะครับเรียบร้อยนะฮะตะแกรงทุกอย่างเป็นสแตนเลสเกรด304 ทั้งหมดส่วนตัวเครื่องวิธีการใช้งานเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองวิธีการใช้งานกับตู้เหล็กดูนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวตู้เหล็กเดี๋ยวผมจะลองพ่นชิ้นงานให้ทางลูกค้าดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะข้อดีคือนี่เราเปิดเครื่องแล้วปั๊บนะครับตัวปั๊มน้ำนี่ก็จะทำงานนะครับ โดยมีระบบเท้าเหยียบให้2ด้านนะครับอันแรกนี่คือเอาไว้ล้างตู้น้ำ นะฮะถ้าเราได้ยินเสียงปุ๊บเราเอาออก มันก็จะทำงานออโต้โดยการล้างตู้เราทุกๆ3วินาทีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพ่นชิ้นงานกันให้ดูนะครับอันนี้เป็นชิ้นงานที่เราเอาไปพ่นแห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เราจะมาพ่นเงาดูนะครับ ก็คือมันต้องมีไฟแล้วก็มีลมนะครับลมเนี่ยเราก็ใช้ปั๊มลมขนาด150 ลิตรไทเกอร์นะครับ จับเดี๋ยวเราลองพ่นดูนะครับ นี่นะครับชิ้นงานที่เราได้มาก็จะเงา เดี๋ยวผมลองออกมาดูก่อนนะ นี่นะครับจากที่มันด้านๆนะฮะแล้วก็พ่นออกมาให้มันเงาโดยใช้ทรายแก้วนะครับแล้วก็มีตัวน้ำยาเพิ่มเงา ขึ้นมานะครับก็จะดูสวยขึ้นมาเหมือนของใหม่เลยนะครับนี่ นะฮะอันนี้ผมก็พ่นลวกๆนะแต่ว่าก็ดูออกมาดีเลย นะฮะตัวข้างหลังเราเนี่ยเราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับนี่นะฮะ มีน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปตอนที่เราใช้งานเริ่มต้นครั้งแรกนะฮะส่วนทรายแก้วเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปในตู้ได้เลยนะครับประมาณสัก10 กิโลส่วนน้ำยาเพิ่มเงาเราก็ใส่เข้าไปในตู้ได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวมันจะหล่อรวมกับน้ำกันเอาเองนะครับผมก็ขอฝากตัวตู้พ่นทรายน้ำนะครับอันนี้ตัวนี้คือแบบเหล็กส่วนตัวนี้คือแบบสแตนเลสนะครับแบบใหม่ที่เราเพิ่งผลิตขึ้นมานะฮะผมก็ฝากเจ้าสองตัวนี้ไปด้วยนะครับส่วนราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวดูกันในคอนเทนต์ด้านบนได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ